One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
กบตัวเขียวเล่นอยู่กลางฝน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเล่นน้องภูมิน้องปุญค่ะ
สนเล่นบน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวกระโดดไป
คลิปนี้พี่แขกก็จะพาเด็กๆ มาเปลี่ยนขนมกะหรี่ปั๊บให้กลายเป็นการ์ตูนโดเรมอนน่ารักน่ารักกันค่ะ
ทั่ว ไล่กินแมลง
เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ
อบ
Green.
อบเจ้ากบดีใจ
สีเขียว
กระโดดร้องไปอบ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  อบอบอบเจ้ากบดีใจประสานเสียงก้องไปอบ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 
ว้าว ได้ลูกแมว เอ้ย ไม่ใช่ โดเรมอน ตัวสีเขียวมาหนึ่งตัวค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ น่ารักใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะใช้ขนมกะหรี่ปั๊บสีฟ้าค่ะ
กบตัวเขียวเล่นอยู่ก ลางฝนกระโดด
Light blue.
สีฟ้า
ซุกซนเล่นบนใบบัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวกระโดดไปทั่วไล่กินแมลงอบอบเจ้ากบดีใจกระโดดร้องไปอบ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 
ว้าว ได้แมวตัวที่สอง เอ้ยไม่ใช่
ดีใจประสานเสียงก้องไป
ได้โดเรมอนสีฟ้าตัวที่สองค่ะ
อบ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 เจ้ากบดีใจ
ต่อไปเราจะใช้ขนมกะหรี่ปั๊บสีม่วงนะคะ
กระโดดร้องไป อบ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 
Purple.
อบอบเจ้ากบดีใจประสานเสียงก้องไปอบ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 
สีม่วง
โอ้โห ได้โดเรแมว เอ้ย ไม่ใช่ ได้โดเรมอนสีม่วงตัวที่สามค่ะ ต่อไปเราจะใช้ขนมกะหรี่ปั๊บสีส้มนะคะ
ตัวเขียวเล่นอยู่กลางฝนกระโดดซุกซนเล่นบนใบ
Orange.
บัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวกระโดดไปทั่วไล่กินแมลงอบอบเจ้ากบดีใจ
สีส้ม
กระโดดร้องไปอบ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  อบอบอบเจ้ากบดีใจประสานเสียงก้องไป
ว้าวว้าวได้โดเรมอนสีส้มตัวที่สี
อบอบ่อบอบ
ต่อไปเราจะใช้ขนมกะหรี่ปั๊บสีแดงนะคะ
Red.
สีแดง
กบตัวเขียวเล่นอยู่กลางฝนกระโดดซุกซนเล่นบนใบบัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวกระโดดไป
โอ้โห
ทั่วดินกินมาแล
ได้โดเรแมวเอ้ยไม่ใช่ โดเรมอนสีแดงตัวที่ห้า
อบเจ้ากบดีใจกระโดดร้องไป
ต่อไปเหลือตัวสุดท้ายเราจะใช้สีเหลืองนะคะ
อบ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  อบอบอบเจ้ากบดีใจประสานเสียงก้องไป
Yellow.
อบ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 เจ้ากบดีใจกระโดดร้องไปอบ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 เจ้ากบดีใจประสานเสียงก้องไป
สีเหลือง
แทนแทนแท
อบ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 
น ได้โดเรมอนสีเหลืองตัวสุดท้ายแล้วค่ะ
อบ
น่ารักมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ตอนนี้เราก็ได้โดเรมอนทั้งหมด หก ตัว สีสันน่ารักทุกตัวเลยค่ะเด็กๆ คลิปนี้พี่แขกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
กบตัวเขียวเล่นอยู่กลางฝนกระโดดซุกซนเล่นบนใบบัวหนึ่งสองสาม